คอลัมน์คันปากโดย ท่าแซะ คนรอบข้างตัวดีเลย พรรคพลังประชารัฐกลับมามีข่าววุ่นๆอีกครั้ง โดยเฉพาะบรรดาสสบางส่วนที่ไม่พอใจพฤติกรรมของ เดอะจ๊อบ สามารถเจนชัยจิตรวนิช อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ออกมาเคลื่อนไหวประหนึ่งเป็นตัวแทนของพรรคในระยะหลัง ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลปัจจุบัน ทั้งที่พรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคร่วมรัฐบาล หรือการไปเชื้อเชิญวันอยู่บำรุง อดีตสสกทมพรรคเพื่อไทยมาร่วมชายคาพรรคพลังประชารัฐ ทั้งที่รู้อยู่ว่าตระกูลอยู่บำรุง จบไม่ดีกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี แถมยังลากลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไปเปิดตัว จนแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไม่พอใจ สสพรรคพลังประชารัฐส่วนใหญ่ที่ไม่พอใจ หลายคนถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นตัวแทนในสายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่เป็นตัวดีลเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ขณะที่เดอะจ๊อบพักหลัง เข้านอกออกในมูลนิธิป่ารอยต่อถี่ยิบ พาคนนั้นคนนี้ไปหาลุงป้อม ทำหลายคนในพรรคหมั่นไส้ กลัวจะทำให้เจ้าป่าเสื่อมเสีย ก่อนจะสืบได้ความว่าเดอะจ๊อบที่ครั้งหนึ่งเคยถูกพรรคพลังประชารัฐตะเพิด แต่กลับมาผงาดได้ใกล้ชิดลุงป้อม เป็นเพราะว่าพ่อเป็นเพื่อนกับลุงนั่นเอง ว่ากันว่างานนี้โดนร้อยเอกธรรมนัสหมายหัว ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมดังกล่าว แต่ในขณะเดียวกันดูเหมือนอีกฝั่งเป็นหมูไม่กลัวปังตอเหมือนกัน โพสต์ Facebook ท้าทาย เรื่องนี้เลยได้แต่สงสารลุงป้อม แมงเม้าในพรรคพลังประชารัฐบอก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลายต่อหลายคนที่เข้าหาลุงป้อมมาเพื่อหวังประโยชน์ทางใดทางหนึ่งทั้งนั้น หรือบางคนก็ขายฝัน ปั้นข้อมูลผิดๆให้หัวหน้าพรรค จนหลายครั้งเดินเกมผิดพลาด แม้แต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัยกรณีคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของเศรษฐาสิ้นสุดลงหรือไม่ จากการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี บางคนยังฝันว่าส้มจะหล่นมาหาลุง เพื่อตัวเองจะได้ดีไปด้วย ทุกวันนี้มีไม่กี่คนจริงๆที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ ตายเป็นตายกับเจ้าป่า